สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาจะพามาเลี้ยงวัว มาดูการเลี้ยงวัว ที่สวีเดนนะคะ เป็นวัว ส่วนหนึ่งก็เป็นวัว พันนมให้นมนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นวัวพันเนื้อที่เขาจะ เขาก็จะส่งโรงงานนะคะทุกคน เขาก็จะเลี้ยงเป็นที่เห็นนี่คือโรงเลี้ยงวัวนะคะทุกคน เข้ามาแล้วค่ะนี่น่ารักไหมคะวัวทุกท่าน เขาจะกั้นคอกอย่างนี้นะคะ ทุกวันเขาก็จะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ให้อาหาร ก็จะเป็นวัวที่อยู่ในนี้นะคะทุกคน เยอะค่ะ ที่นี่เลี้ยงเยอะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นฟาร์มวัวที่อยู่ใกล้บ้านพี่นานะคะ พี่นาก็เลยถือโอกาสนะคะ เข้ามาชมนิด พอดีวันนี้พี่นาเข้ามาซื้อไข่ไข่ไก่และไข่เป็ด มาแล้ววัวน้องวัวน่ารักค่ะทุกคน ก็ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะเลี้ยงในในครอกนะคะ ก็ ก็จะเป็นอะไรที่ก็จะต่างจากบ้านเรานิดหนึ่งนะคะ เขาก็จะเลี้ยงด้วยหญ้าแห้ง แล้วก็อาหารนะคะ ก็อาหาร ก็อาหารเม็ดนี่แหละค่ะ ทุกวันก็จะมีการทำความสะอาดคอกวัว เห็นไหมคะเครื่อง ถ้าวัวคันเขาก็จะมีเครื่องเกาวัว เกาหลังให้วัวด้วยทุกคน Amazing ค่ะ ก็ตรงนี้ทุกทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีทาง ทางที่สำหรับหน้าร้อนนะคะ เขาก็เขาก็จะปล่อยวัวให้วิ่งออกไปข้างนอกได้เนาะ เขาก็จะปล่อยวัวให้วิ่งออกไปข้างนอก แล้วถ้าว่าถึงเวลาวัวตัวไหนเขาอยากจะเข้ามาที่ว่าถ้านมเขาคัดถึงเวลาที่เขาจะเข้ามาเข้าเครื่องอะ เข้าเต้าให้ให้เครื่องนะ เขาก็จะเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมีทาง ทางสำหรับ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีทางสำหรับวัวเดินเข้าเดินออกนะคะ ก็จะเดินออกไปถึงทุ่งนาได้นะคะ ถ้าตัวไหนเขาอยากเข้ามาเขาเขาก็จะเดินเข้ามานะคะ เดินเข้าเดินออกได้ค่ะ วัวที่สวีเดนถ้าอยู่ข้างนอกเขาจะไม่ผูกเชือกนะคะ ไม่มีการเจาะจมูกหรือผูกเชือกเพราะว่าเขาก็จะมีการป้องกันมีรั้วนะคะ อันนี้ทางเข้าออกของวัวนะคะ ตรงนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นอนกันสบายเนาะ นอนกันสบายเลย เอา ทำอะไรกันน่ะ ทุกคนจะสังเกตนะวัวที่สวีเดนเขาจะไม่มีการผูกเชือกนะ แต่วัวจะไม่ออกนอกเขต เพราะว่าทุกคนเห็นใช่ไหมคะรั้วที่เนี่ย ทุกคนเห็นรั้วนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เสียงดังเปี้ยเปี้ยเนี่ย อันนี้คือไฟฟ้านะคะ ทุกคน เป็นไฟฟ้าสถิตนะคะ ถ้าวัววิ่งมาชนรั้วก็จะเหมือนโดนไฟฟ้าเล็กนิดหน่อยแล้วเขาก็จะวิ่งกลับที่เดิมเขาจะไม่ออกจากรั้วไฟฟ้านะคะ ทุกคน การเลี้ยงวัวที่ประเทศสวีเดนเขาจะไม่มีการผูกเชือกนะคะ เขาจะไม่มี อันนี้เป็นวัวนมนะทุกคน เป็นวัวนมทั้งหมดนะคะ พี่นาก็พามาดูเนอะ พามาดูวัวนมนะคะ ทุกคน บรรยากาศสวยมาก ก็ กับพี่นาก็วันนี้แวะเข้ามานะคะ ถ่ายวันนั้นจะไม่ได้เข้ามาถ่ายให้เสียดายมากเลยทุกคน ตอนนี้วัวก็นอนอาบแดดกันสบายนะคะ ทุกคน กินอิ่มนอนหลับก็อาบแดดกัน อ้าวอ้าวอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันนะคะ ทุกคน ไก่ค่ะไก่มาถึงแล้วนะคะ พี่นาก็มาตรงที่ ฟาร์มไก่
Var det en kille som skulle sälja i Finspång.
ฟาร์มเป็ดแล้วนะคะ
Mm. Så då ringde jag på dem.
เขาก็จะเลี้ยงแบบ ธรรมชาตินะคะ
Ja, men jag kan komma med dem.
<coughs> แต่หน้าหนาวเขาก็จะเลี้ยงในโรง
Hemlevererad.
ที่มีความร้อน มันก็ช่วยให้เขาอบอุ่น นะคะ ก็ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ดูภาพไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณ ทุกการติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ